ทุกคนก็สวัสดีนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ยังมาอยู่ในแพงวิทเป็นหลักนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดไข่นี้นะครับสามสองหนึ่งผมจะเปิดแล้วนะ ทุกคนไป let's go หุยของดีฮู้ไหนจะได้ตัวอะไรหุยกาลัมตาตะมันร้อยเกลืออุ้ยของดีอยู่นะเนี่ย
เกลือ
ว่าไม่เกลือนะ
เกลือผลไม้ เอาไว้ใส่อะไรเค็มๆกะปิปลาร้า กะปิปลาร้า
มันระดับขวามันมันระดับซีเคร็ตนะต้อง เลือกไปข้างล่างว่าเออเนี่ยฮู้ฮู้เอ้ย โอ้ ติดรูบี้ด้วยโอ้อะ
อืม
ไปเลยเลื่อนผ่านตัวทุกตัว ฮะ
ใส่ของ
ตัวเฮียอะไรวะ
เฉพาะคาปิบาร่านะ
อ๋อผมเปิดมาได้ เนี่ย ฮู้กาลัม ทุกคนมัน ติดหัวใจไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวผมยังไม่ได้ใช้ ติดหัวใจไว้ก่อน ไม่เศรษฐีหมื่นล้านนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขายตัวพวกนี้เลยนะ บงเลยบัวไม่ส น
Go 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 นะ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 
ผมมาเล่นในเซิร์ฟวีนะครับเห็นเห็นว่างๆแบบนี้ ว้าย โคตร
อืม
ไม่มีเชี่ยอะไรของดีอะไรมาขายเลยอันนี้ รีวิวสวนผมนะครับ
ตุ้ง
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีเมล็ดคิงเลมอนติดโกนะครับเดี๋ยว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 ทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู นี่เลยติดทองอยู่ อยู่อยู่ตรงระดับ อันนี้ก็มะม่วงนะครับแมงโก้อะไร และนี่ก็คือพืชของผมที่ติดสถานะดูเอาเองนะครับนี่นายแครอทติด ติดสายฟ้า นายแครอทติดแช่แข็งนาย มัชรูมติดทอง นายแครอทติดทองนี่ ผมซูมไม่ไกลให้ดูทุกคนติดสถานะทุกคนเห็น เห็นไอ้พืชติดสถานะอันอันไหน ดูเลยครับ ในบ้านติดสถานะ นี่ดิ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ แล้วนี่คือเบนลอตของผมนะครับ นี่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ดู มัน drop เงินทีละเท่าไหร่ โคตรจะเยอะ ดังนั้นผม ผม ผม ผมเลย ผมเลยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านได้ ไม่ ไม่งั้นผมก็คงไม่ ไม่เป็นเศรษฐีหมื่นล้านหรอก ไม่เป็นเศรษฐีพันล้านเท่านั้นแหละ ตัวพวกกระจกกระจอกแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวผมจะดูรีวิวครั้งนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่ มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ เครื่องเป่าน้ำ น้ำน้ำกระจกเอ
อะไรนะ
่ย
ฮะ พี่เอาโทรศัพท์
อ่ะเดี๋ยวนะ
พี่เอาโทรศัพท์ให้พี่ให้ให้พ่อหน่อย
ว่า เห็นครับ อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คือวันปิดทัศนศึกษานะครับทุกคน พ่อผมเลยโทรมาหาตัวเลยนะครับ
ครับ โอเคมัน มันกลับมาแบบเดิมก่อน
วู้ฮู้ดี
ดูตรงเนี้ย
โอ้โหโคตรรวยเลยว่ะ ไอ้พวกของคนจนจะมาสู้เศรษฐีหมื่นล้านอย่างผมได้ไง
เราเนี่ยว่านะคะถ้าถ้าจะทำ
นี่เลยเมล็ดเมล็ดแร่ๆก็จะมี
ถ้าเนี่ย ถ้าถ้าเราอาจจะ ถ้าถ้าเราทำตามกฎ
แดกคน นายแครอทคุณ
พี่รู้ไหมว่าถ้าเราทำตามกฎมีคนจะมาขโมยตังค์
โอ้โห โอ้โห นี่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  ผมคือเทพเจ้าผมว่า ถาม ทุกคนน่าจะน่าจะตั้งคำถามกับผมนะครับว่าได้ตัวได้ตัวแรงๆพวกนี้มาจากไหน ก็ต้องบอกเลยว่ามาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ตัวเนี้ย ผมได้ ผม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 เปิดกาชาได้ อันนี้พี่ผมให้ อันนี้อันนี้ผมหาเอง อันนี้พี่ผมให้ อันนี้อันนี้ไอสองไอสองตัวซอมบี้เผาไหม้ผมหาเอง แต่ก็ไอโบทโบทนะโบทโบทผมหาเอง ไอตัวนี้หาเองด้วย ก็คือไอข้างหลังเนี่ยผมหาเองหมดจากการอัปเดตวันเสาร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ว่าตัวไหนผมหาเองว่าตัวไหนผมไม่ได้หา เริ่ม ตัวนี้พี่พี่ผมให้ ตัวนี้พี่ผมให้ ตัวนี้พี่ผมให้ อ่าก็จะมีแค่นี้นะครับ ต่อไปก็มาส่วนผม อันนี้ผมหาเอง ผมหาเอง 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 ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนสนับสนุนผม และเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณมากครับทุกคน และตอนนี้เดี๋ยวผมจะขายเบนร็อตนะครับ ว่ากาชาผมเยอะ ผมผมจะเข้ามาเล่น ประมาณสักสองสามวันได้เป็นไงทุกคน สวนผม เทพปะไม่ไข่อีกแล้วเจ๊ไม่มีแต่ของเกลือๆแบบนี้มาขายหรอวะ ของเกลือๆมาขายแม่ง ของโคตรเกลือ
บีบีบี
โอ้ยมีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นดิทุกคน คนว่ากากปะผมส่วนผมยิงแป๊บเดียวตายโหงหมด
ยี่ยี่
ฆ่ามันเลยฆ่ามันฮู้ชนะชิวๆเว้ยปัญญาแค่นี้เหรอไอ้เบนรอด
พี่ว่ามันจะทำกูได้หรอ
เสียใจด้วยของเต็มแล้ว
ชื่อเอวีชื่อ
ข้ามมันเลยทุกคน